อ่าโฟกมาทางนี้ ที่ขวาปุ๊บโฟกจับตัวเลย พี่ไม้
เล็ก จงอางจงอางในรถ
อ่า
ขับรถมาจะไปบรรทุกน้ำ
นี่มาดูนี่มาดูนี่
กันน้ำพอดีงูข้ามถนน
อ่าฮะ
ข้างล่างไม่รู้มองเห็นแบบนู้น
ก็เลยจอดให้งูข้ามก่อน
มองเห็นไหม
อ๋อมันไม่ข้ามใช่ไหม
ใช่ครับ
หัวมันอยู่ไหนเนี่ย
เห็นเห็น
อยู่บนโลกเลย
นี่นี่หัวอยู่
หัวเขาอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ในหัวหัวอยู่นี่
ใช่
อ๋อนี่นี่นี่หัวอยู่ด้านนี้นี่หัวอยู่ด้านนี้ ไม่ไม่ดูรถด้วยนะดูดูรถด้วยดูดูดูรถด้วย
ดูรถด้วยอันตรายอันตราย
ดูรถด้วย ดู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 รถด้วยดูรถด้วย
อ่าเดี๋ยวพี่ไมค์ อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเรา
จะทำยังไง
เปิด เปิดเปิดมาแล้วคว้าหัวเลยไหม
หางก็อยู่
มาคว้าหัว โป๊ก
หางก็อยู่ตรงนั้น
เปิดมาแล้วคว้าหัว
ครับ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ไรฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยังยังยังไม่ตื่นไงอย่าทำให้มันตื่น
ไปไปช่วยเขาพบไปช่วยเขา ไปช่วยเขาไป
อืม
ให้น้องดูรถให้ดีๆหน่อย
รถระวัง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวรีบทำเลยอันตราย อ่ะพก
วางไหนๆอีกนะเอกเอกวาง
ระวังระวังเดี๋ยวเพิ่ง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  โป๊กใจเย็นโป๊กอย่าเพิ่งโป๊กอย่าเพิ่ง
วางไหน เดี๋ยวไม่ครับ ดูก่อน
อย่าเพิ่ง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 พี่มาอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันจะตื่น
อ่าเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่น
เดี๋ยวมันจะตื่น
ไหนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอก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 ดันขึ้นให้พวก
เดี๋ยวนะ อาหัว หัวอยู่ ตรงฝั่งนู้นเดี๋ยวนะโป๊กลองดูดีว่า
ได้ไหม พวกพวกพวกดูหัวหัวอยู่ด้าน
ขวาได้ไหมขวาได้ขวาได้ขวาเลย
หัวอยู่นี่ไงนอน
นี่หัวนอนอยู่
หัวอยู่นี่
พอพอคว้าเสร็จปุ๊บต้องดึงตัวเลยไม่ให้มันไปเอาตัวไปพันอย่างอื่น
ครับ เปิดกินอีกไหม
รถมารถมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูรถระวัง
กันรถ
ตัวมันออกมานิดนึง ต้องใช้มือแหละใช้อุปกรณ์ไม่ได้หรอก อ่าพกมาทางนี้ ที่ขวาปุ๊บพกจับตัวเลยครับ ครับครับโอเค ง่ายๆ โอเค ไม่ใหญ่เท่าไหร่ งูจงอางครับผมบองหลาพอดี แต่เรื่องเข้ารถนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ มันเจอบ่อยๆนะแต่ตรงนี้ถนนเอา ถุงมาใส่เลยมีไหมถุงใครเอาถุงเอาถุงมาไหมพี่ไม่อ่ะ
ถุงถุง
กระสอบก็ได้ปะแต่ตรงนี้มันอันตราย
ก็ได้ถุงก็ได้นี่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 เราเดินไป
ก็คือ เรื่องแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะบางทีมันตกใจอ่ะตกใจมันก็พยายามหาจุดที่ อ่าสามารถที่จะหนีได้หลบได้ขึ้นไปนะฮะ โอเคตอนนี้คือมันเป็นตรงถนนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรถสัญจรไปมามันจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นก็ รีบนี่ดีกว่ารีบมีไหมพี่หรือไม่มีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มีถุงเลยนี่ไม่มีเลย
ได้ไหมโอ้
ออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังไปเอาพี่
ถุงเล็ก
ไม่ไหว
ถุงเล็ก
ไม่ไหวครับ
โอ้ถุงไปนิดเดียวงางไม่ใช่งูสิง
ถุงเล็ก
กำลังไปเอาอยู่นู่น
บ้านบ้านนี้ขอ
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
อ่ะโอเค เป็นถุงไปนะใส่ ใส่มา
นี่ครับพี่ใหม่
ไปไป
พี่ใหม่
ไปไปไป
บองหลาใต้ครับ
มาใต้มาใต้ ไป ไป
เดี๋ยวนะ
เขาชื่ออะไรนะช่างไม้บองหลาใต้
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่เข้าโอเค
มันอันตรายนี่ พี่ไม้ค่อยๆเอาใส่ ถุงมันถุงใส่งูเห่านะ
อืมถุงมันเล็กถุงเล็กเนี่ยเป็นถุงไฟ
จับจับกระสอบเดี๋ยวแล้ว มามา โอ้ใส่เลย
โอ้ งูใหญ่กว่าถุง
เริ่มหยุดแล้วเริ่มหลุดแล้วเร็วเร็วเร็ว
เออเอาโอ้เอาเดี๋ยวเอา
ไปอันตราย
เอา
ปล่อยนะ พี่ใหม่เคสจงอางเขาบ่อยไหม
บ่อยบ่อยบ่อยมากบ่อยมาก
บ่อยเลยใช่ไหม
อ่าบ่อยมากทีเนี้ย เมื่อ
จริงๆ
ไม่กี่เดือนที่แล้วที่หน้าคลองก็อย่างนี้แหละเขาจอดรถแต่มันเลยข้ามทาง แต่มันดันไม่ข้ามมันดันขึ้นรถ
อ๋อครับ
อ่ามันมันจะขึ้นรถพวกเนี้ยเขาเขาอ่าลักษณะเดียวกันเลย
ลักษณะเดียวกันเลย
จอดมันกันเลยขึ้นรถเลย ผมปั้มเป็นสองชั่วโมงเหมือนกันเข้าไปนอนอยู่ข้างหม้อแบตเตอรี่เข้าเข้าไปนอนคุดอยู่ในนั้น
อ่าระวังรถพี่ใหม่ โอเคครับก็เดี๋ยวไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้มันถนนนะผมว่าอ่าเรา ไปที่ ไปที่ศูนย์ดีกว่าเพราะว่าตรงจุดนี้มันอันตรายนะรถผ่านไปผ่านมา หยอดอันหนึ่งเพิ่มน้ำตาลนิดนึง ของของผมนะเพิ่มน้ำตาลเพราะว่า ผมจะกินหวานนิดนึง จานอิทมาแล้ว
เป็นยังไงหน้าซึมๆเศร้าๆไงเหนื่อย
เหนื่อยนิดนึงก็พอดีเพิ่งเดินทางมาแล้วก็ จริงๆแล้วเป้าหมายเป้าหมายเราก็อยากจะไปเปิดประสบการณ์ที่มันสนุกสนุกบ้างคือที่ผ่านมามันก็จะมี เจอเรื่องดราม่าเยอะนิดนึงนะครับ
น้ำหมดแล้ว
ดราม่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นโดยเฉพาะ เรื่องจับงูอ่ะบางที ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมกำลังจะเข้าไปจับ แล้วก็รู้สึกว่า คือมันมีความกังวลน่ะกังวลมันช็อตไปเลยนะช็อตแล้วก็ทำให้จังหวะเราเสียคือตอนนั้นผมกังวลเรื่องของการใช้มือเปล่าจับงูเพราะว่ามันดราม่ากันเยอะ คือบางคนไม่เข้าใจเนี่ยถามดีๆมันไม่มีปัญหาครับแต่ว่าบางบางคนที่พอเห็นปุ๊บก็โอ้ยว่าต่อว่าเลยเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกบางทีมันก็ยุบยุบบ้าง แล้วเราก็พยายามอธิบายให้คนเข้าใจแต่มันก็มันก็เป็นเรื่องยากคงต้องใช้ระยะเวลา วันอธิบายแบบนี้ครับว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยเห็นแล้วว่างูมันนอนอยู่มันสงบแล้วแล้วจังหวะที่พอเปิดกระโปรงรถขึ้นมาเนี่ยเราเห็นว่า งูไม่มีอาการตื่น คือตอนนั้นเนี่ยผมอ่านพฤติกรรมเลยว่ามันคงจะกลัวมันก็เลยหนีขึ้นมาบนเครื่องยนต์แล้วก็นอนนิ่งๆพอจังหวะที่ยกขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมมองเลยนะว่า จับปุ๊บคือสามารถจับได้เลยอย่างปลอดภัยบางคนอาจจะมองว่าทำไมไม่ใช่อุปกรณ์ ก็ลองนึกดูนะตอนนั้นตัวงูอยู่แบบนี้ หัวอยู่แบบนี้ บ่วงมันเข้าไม่ได้ครับ บ่วงไม่สามารถที่จะคล้องเข้าไปได้หนึ่งสองไม้ตะขออ่ะมันกดไม่ได้อยู่แล้วเพราะตัวตัวเขากดเขาทับอยู่ตรงหัว ซึ่ง ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าทุกครั้งในการทำงานเราอ่ะเราจะประเมินสถานการณ์ว่ามันปลอดภัยไหมถ้าไม่ปลอดภัยอ่ะยังไงเราก็ไม่เสี่ยงเราใช้อุปกรณ์แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ประเมินแล้วดูแล้วว่าเออ การใช้มือมันจะสามารถทำให้ปลอดภัยได้ทั้งเราและเขาเนี่ยผมก็จะทำ คือถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้มือจะเกิดอะไรขึ้นผมจะอธิบายให้ฟังว่า คือตรงนั้นมันเป็นถนน รถจะสัญจรไปมาตลอดเวลาหมายความว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเราทำอะไรไม่รวดเร็วสองถ้าสมมติว่าใช้บ่วงพยายามที่จะดันดันเพื่อให้มันเปิดหัวแล้วก็คล้องเนี่ยถ้ามันตกตกใจแล้วมัน พุ่งมันมันมุดลงไปเนี่ยถ้ามันเอาตัวไปพันเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหงานยาก งานยาวเลยทีนี้ นะครับหรือเอาไม้ตะขอไปเคลียร์ๆมันพุ่งมาก็จบเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราประเมินแล้วว่าภาวะนั้นงูสงบแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยเนี่ยคือใช้มือแต่จังหวะที่กำลังจะ เข้าไปจับคือมันเหมือนความกังวลไงมันมันมันมีปัญหาเรื่องนี้มาเยอะกังวลพอกังวลปุ๊บมันช็อตจังหวะมันเสียกำลังจะจับปุ๊บถอยเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าพี่อีทไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่ไลฟ์สดอยู่
พอไลฟ์สดอยู่เนี่ยมันภาพออกไปเนี่ยบางคนไม่เข้าใจก็ผมก็กังวลก็ทำให้จังหวะเสียแล้วก็มันจะเป็นอันตรายกับเราด้วยเพราะว่าเราเราเกิดความกังวลตรงเนี้ยก็เลยต้องออกมานั่งคิดนิดนึงว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราใช้อุปกรณ์ได้ไหมก็มานั่งประเมิน ดูแล้วก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนสุดท้ายพองูเริ่มจะเคลื่อนตัวเนี่ยถ้ามันมุดเมื่อไหร่คือคือแบบว่าทำอะไรไม่ได้แล้วคือมันก็จะ งานยาวก็เลยต้องบอกโฟกโฟกถ้าพี่จับปุ๊บ โฟกรีบจับหางเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าผมจับหัวแล้วมันพยายามเอาหางไปพันไปไปมัดอะไรในตัวเครื่องยนต์มันก็จะทำให้เราเกิดความยากลำบาก ก็เลยต้องใช้ มือ นะครับคืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราประเมินความปลอดภัยเพราะว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาไม่คุ้ม ในจังหวะที่จังหวะนั้นก็คือว่าตัวงูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตามันอยู่แบบนี้เนี่ยมันมองไม่เห็นเราอยู่แล้วเราชาร์จได้เราก็ชาร์จตรงนี้ก็เลยอยากที่จะสร้างความเข้าใจ นะครับคือจริงๆพี่ไมค์แต่แรกมาแกก็พี่พี่ไมค์ก็จับได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าเหมือนเหมือนรอเหมือนรอเรา
กัน กันนิกมาก็พี่ต้องยกให้นิกเลย
<laughs> เออพี่ไมค์นี่เขาก็จะมีช่องช่องตอนนี้พี่ไมค์ทำช่อง YouTube
ช่องยูทูบช่างช่างไม่บองหลาใต้ขวักด้วยขวักด้วยขวักติดตามด้วยครับขวักติดตามด้วยกันนิกมาพี่ต้องให้นิกเลยพี่จะเอา
อยู่อะไรช่องอะไรพี่ ครับ เอาครับขอบคุณมากก็คืออย่างนี้อยากจะบอกให้ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไมค์ตอนนี้ก็คือเขาก็จะทำ YouTube เพราะว่าบางทีการมาช่วยเหลือคนเนี่ยก็จะมันมีค่าใช้จ่ายผมก็อยากให้พี่ไมค์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีค่าน้ำมันน้ำมันตอนนี้ก็เพิ่งทำนะก็ฝากติดตามนะครับช่างไมค์บองหลาอะไรนะ
บองหลาใต้
บองหลาอะไรยนต์นะอะไรยนต์
ช่างไม่บองหลาใต้
ครับครับฝากฝากติดตามช่องพี่ไมค์ด้วยนะครับ